มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแป๋มอีกแล้วนะคะ กับรถครอบครัวแป๋มรีวิวเองค่ะ วันนี้เติมสต็อกให้หน่อยนะคะ เติมสต็อกให้สำหรับเจ้า Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ วันนั้นแป๋มลงคลิปให้แล้วเป็นสีเงินใช่ไหม เผื่อใครยังไม่ถูกใจสีเงินนะคะ นี่ค่ะคันนี้สีดำนะคะ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมเลยนะคะ รถ ppv เจ็ดที่นั่งนะคะสำหรับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ลูกค้าราคาดีเลยนะ ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และเลขไมล์น้องนะคะ ไม่เยอะเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่แสนแปดหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวแปมจะพาไปดูรถกันเลย ก่อนอื่นฝากลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าแปมมีรถมารีวิวอีกหลายคันเลยนะคะ อ่ะ ไปดูรถกันเลยดีกว่า ไปค่ะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ นี่ตัวไฟหน้าแท้เดิมเลยนะคะ ก็จะมีเอ่อค่อนข้างที่จะมี ขุ่นบ้างนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะสปาขัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะใสกว่านี้เนาะ แล้วก็ตัวไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะจ๊ะ ไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าเขามีมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ นี่หล่อๆนะคะ กระจังหน้าแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เป็นโครเมียมสวยๆเลยนะคะ คันนี้เสริมดั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีเอ่ออินเตอร์คูลเลอร์นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองมุมนะคะ เสริมความหล่อมาให้เรียบร้อยเลยนะ โป่งล้อสวยๆนะคะ อันนี้สีดำสีแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีกลับสีนะ แล้วก็ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานเลย แต่ว่าตัวยางค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพและตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวแบบมีการเปลี่ยนยางให้ก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ ให้ดูตัวโป่งล้อเอ่อบริเวณซุ้มล้อด้านในนะคะ นี่บันไดข้างค่ะไม่มีแตกไม่มีหักนะคะริ้วรอยการใช้งานตามปกติเลยนะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกตัวนี้ปรับและพับด้วยไฟฟ้านะคะ มือจับเป็นโครเมียมค่ะนะคะอาจจะแปมให้ดูภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะสำหรับเจ้า Fortuner คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นสีเบจแบบนี้เลย นี่ค่ะ ห้องโดยสารสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ นี่สีเบจก็ทำให้ดูสว่างตาเนาะเบาะหนังนะคะ มีคราบนิดหน่อยแต่ทำความสะอาดให้นะคะ แต่ว่าสภาพยังดีอยู่นะคะ สวยๆเลย ปรับด้วยไฟฟ้านะคะสำหรับเบาะคันนี้นะ นี่ค่ะ กุญแจไขสตาร์ทนะคะ มี cruise control บนพวงมาลัยล็อกความเร็วคงที่ได้นะคะ นี่บนพวงมาลัยก็มี multifunction ให้ด้วย เดี๋ยวแปมให้ดูเลขไมล์จะๆไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะปี สิบเอ็ด นะคะอ่ะสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์ นี่ค่ะ ชึ่งเดียวนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอนอ่ะต่อไปเลยนะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะ หน้าจอแท้เดิมนะคะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะ แอร์ออโต้นะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ โฟร์ wheel ด้วยนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคันนี้นะคะ ลูกค้าสายลุยนะ คันนี้แนะนำเลยนะคะอ่ะมาดูโครงสร้างประตูกันบ้างนะคะ ตัวโครงสร้างของประตูคันนี้ ตัวน็อตนะคะไม่ขยับเลยนะน็อตไม่แกะไม่ไขเลยนะคะ สวยๆเลย ตัว อาร์ตนะคะ ตัวอาร์ตสันกระดูกงูนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะรถไม่เคยมีอุบัติเหตุจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีรอยตัดต่อใดๆเลยนะคะ สวยๆกิ๊บๆนะคะสำหรับคันนี้ รถที่แบบนะคะก็คือเป็นคัดเกรด A เลยนะคะ A บวกบวกทุกคันเลยนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ แอร์เย็นมากๆเลยอ่ะ นี่ยังไม่ต้องเชื่อแปมก็ได้นะคะ ลูกค้ามาดูด้วยสายตาตัวเองเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ มาเจอกันนะคะ โทรหาแปมก่อนเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ หรือว่ามาหาแปมที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคานะ อยู่ถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ นี่ค่ะ เพดานนะคะ สวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะ สะอาดสะอ้านเลย เบาะนะคะ แถวสอง เนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ โอเคมากๆเลยคันนี้ นี่ข้างหลังก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้เรียบร้อยนะคะ แผงประตูสวยๆเนียนๆแบบนี้นะคะ นี่มีล็อกเด็กให้ด้วยนะคะ เผื่อใครมีลูกเล็กเด็กแดงเนาะ อ่ะ ล้อด้านหลังนะคะ สวยๆเนียนๆนะคะ ให้ดูตัวคัสซีข้างในนะคะ นี่เห็นเลขตัวถังชัดเจนนะคะ ออกรถที่แปมไปก็คือรถทุกคันนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คข้อมูลได้นะ เช็คแหล่งที่มาเช็คประวัติได้เลยนะคะ ลูกค้า กล้าเลยกล้าให้เช็คเลยนะคะ ไฟท้ายสวยๆนะคะ ใสๆแบบนี้นะคะ ไม่หมองไม่ขุ่นเลยนะคะสำหรับไฟท้าย โลโก้อยู่ครบทุกตัวอักษรเลยนี่ วี เอส ซี อะไรอยู่ครบหมด ฝาท้ายนะคะ คิ้วฝาท้ายเป็นโครเมียมสวยๆ ไม่มีกากไม่มีเกลือเลยนะคะ นี่ไฟท้ายด้านซ้ายเนียนๆนะคะ โลโก้นะคะ ดี โฟร์ ดี สามจุดศูนย์ อยู่ครบทุกตัวอักษรเลยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ใช้งานได้ตามปกติมีให้นะ ไล่ฟงไล่ฝ้าครบนะคะ เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูนะคะสำหรับฝาท้ายนะ นี่ค่ะ ห้องโดยสารโดยรวมนะคะ ข้างหลังสวยๆเลยนะคะ เบาะเวลาไม่ใช้ก็พับแล้วก็แขวนนะคะ ตามแบบฉบับของตัว Fortuner เนาะ ข้างหลังตัวนี้นะคะ เป็นช่องเก็บพวก อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์พวกแม่แรงนะคะ นี่ค่ะ แอร์แถวสามมีให้นะคะ เห็นไหมนี่ค่ะ ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ นั่งสามแถวแต่ไม่ร้อนแน่นอนนะอ่ามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างกันบ้างนะคะ สำหรับตัวน็อต นะคะ ตัวน็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีไขเลยเนียนๆสวยๆกิ๊บกิ๊บนะคะ นี่ถือว่าดูแลรักษาดีเลยนะ เจ้าของเก่านะคะ ปีสิบเอ็ดนะคะ ลูกค้าให้ดูในส่วนของตัวช่วงล่างกันบ้าง นี่ยางอะไหล่ขออภัยนะคะ มือบังกล้องเนาะ ยางอะไหล่มีให้นะคะ ลูกค้า ให้ดูในส่วนของตัวช่วงล่างกันบ้างนะคะ หรือว่าใครอยากจะมาดูรถจริงมาได้เลยนะคะ ใครดูรถไม่เป็นถามว่าถามแปมเข้ามาว่าน้องแปมพี่พาช่างเข้าไปดูได้ไหม ได้เลยนะคะ ลูกค้าพาช่างมาเลยนะคะ มีช่างกี่คนก็พากันมาดูได้เลยนะคะ ตรวจสอบได้หมดนะคะยินดีเลยค่ะ เพราะว่ารถที่ร้านเรานะคะ คัดเข้านะคะ ก็มีการตรวจสภาพมาอย่างเรียบร้อยแล้วทุกคันเลยนะคะ กล้าการันตีเลย มาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับ คันนี้นะ นี่ค่ะล้อแม็กสวยๆนะคะ ซุ้มล้อโป่งล้อคัสซีนะคะ ไม่มีผุไม่มีสนิมเลยนะคะ ยางกันโคลนนะคะ ยังอยู่ สภาพสวยสมบูรณ์เลย วันนี้เสียงหนูแหบนิดนึงนะคะ เจ็บคอ อ่ะ ตัวเบาะนะคะ แถวกลางนะคะ เบาะตอนสองแถวที่สองสวยๆ เนียนๆ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่าสวยจริง คันนี้กิ๊บๆเลยนะ นี่ค่ะ ซอกประตู ผมก็จะพยายามจะ หนูคือพยายามจะถ่ายให้ละเอียดที่สุดนะ เพื่อที่แบบบางทีลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาหรืออยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ ก็จะได้สามารถแบบตัดสินใจได้ในคลิปเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามีอันไหนที่แบบแบบถ่ายตกหล่นไปลูกค้าก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ โทรหรือไลน์มาได้เลยว่าอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมแบบยินดีถ่ายเพิ่มเติมส่งให้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้จริงๆ รถคันนี้นะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะลูกค้า เล่มพร้อมโอนเลยนะคะ สำเนารถมีให้นะคะ สวยๆ กิ๊บๆ คันนี้นะคะ Fortuner หน้าแชมป์ปีสิบเอ็ด สามจุดศูนย์ วี นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะ ในราคาเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้คันนี้ไปใช้อ่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย อ่ะ เดี๋ยวแปมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อไปค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ สามพัน ซีซี นะคะ สามจุดศูนย์ เนาะ เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะ คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะลูกค้า เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ เดิมๆหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ระบบความปลอดภัย เอ บี เอส นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ อุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ เดิมๆทั้งคันนะลูกค้า นี่ให้ดูนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะ ตัวน็อตบานพับฝั่งซ้ายนะคะ อันนี้ก็คือมีรอยแกะนะคะ แต่ว่าคือเราต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะคะ ว่าอันนี้คือเราเก็บงานให้ลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าได้รถสวยๆไปเลย ได้รถสวยๆไปใช้เลยนะคะ ไม่ต้องไปทำเองนะคะ เก็บงานสีให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฝากระโปรงหน้า แต่ว่าฝาหน้าแท้เดิมอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ปั๊มตาโตต้ายังอยู่เลยเห็นไหมคะ ชัดๆเลยนะลูกค้า นี่ ตัวน็อตฝั่งขวานะคะ อันนี้เราก็รีวิวแบบตรงๆเลยนะคะ ลูกค้า มีรอยแกะตรงไหนก็จะแจ้งเลยนะคะ อันนี้คือเราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำเองเลยนะคะ เก็บรอยทำสีให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือทำสีที่ศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติได้เนาะ นี่ค่ะ คานหน้าตรงๆสวยๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ แผ่นเพจปีผลิตนะคะ อยู่ตรงนี้นะ ลูกค้าสามารถเช็คได้เลยนะคะ มีเลขเครื่องเลขถังนะคะ ชัดเจนสติกเกอร์มอกนะคะ นี่ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะสำหรับใครสนใจคันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย รีบโทรหาแป๋มเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ คันนี้สรุปรุ่นรถก่อนนะ เป็น Toyota Fortuner หน้าแชมป์นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็น สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ โฟร์ wheel เลยนะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาถือว่าดีมากๆเลยนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถ ppv ไปใช้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถกับเราได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือว่าลูกค้ากังวลเรื่องของเครดิตตรงไหนนะคะ โทรมาปรึกษาแปมก่อนได้นะคะ แอดไลน์มาหาแปมเลยก็ได้นะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะ อ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ หารถสวยๆนะคะ มาให้คุณลูกค้าได้เลือกชมอีกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมจนจบคลิป สวัสดีค่ะ